มีผักเนาะผักอีเลิศมะเขือคือเก่าจ้ะแล้วก็มี ตะไคร้ใส่ลงไปในอะไรจ้ะ อันนี้บวบเฮาเรือแกงหน่อไม้มือนั่นเนาะเฮาก็เสียดาย เฮาก็เอามาแจมนำตอนนี้น้ำสนามเดือดแล้วจ้ะพี่น้องใส่กระดูกหมูลงไปเลยจ้า เป็นกระดูกแก้วเนาะของสนามเอามาออมบ่แม่นกระดูกซี่โครงขางเลยจ้ะ ติดเนื้อน้อยๆแล้วก็มีกระดูกอ่อนกรุบกรับกรุบกริบ แบบนี้แซ่บ นี่ก็มี พริกเนาะเกลือลงไปเล็กน้อยน้ำปลาลงไปเล็กน้อยแล้วจ้าผงชูรสจ้า รอมันเดือดฟุดๆพี่น้อง แล้วค่อยตามผักลงไป มาเด้อจ้ามากินข้าวแลงน้ำเสาน้ำเด้อจ้าคือเก่าจ้า ยามเลิกงานจังได้เข้าครัวแน่ กลางวันแล้วมัน งานยุ่งหลายจ้ะ พอได้แต่ต้มมาม่าขัวปลากระป๋องไข่เจียว <laughs> เวลาประหยัด ตอนนี้ก็ เริ่มสิมีความหอมขึ้นมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ของสนามก็สิมีเป็นผักแมวเนาะ แล้วก็มะเขือบวบผักอีเลิศจ้ะคนอื่นเพิ่นก็สิใส่เป็นผักชีลาวก็ได้จ้ะแต่สนามมักผักอีเลิศจ้ะกลิ่นมันหอม นัวกว่า ความมักส่วนโตจ้ะพี่น้อง เดือดดีแล้วค่ะน้ำปลาแดกลงไปจ้า ต้องใส่แบบนัวๆ ปลาแดกบุกๆนัวๆ โอ้ย เกงอ่อมเขาใส่น้ำปลาแดกน้ำเนาะพี่น้อง อ่อมกระดูกหมูใส่น้ำอ้อเจาะ มะเขือลงไปจ้า เพื่อบ่เป็นการ ซักษะเสียเวลา มะเขือลงไป บวบลงไป โอ้ยนอ ใส่มือแล้วกันจ้า มือกระล่างเลยจ้าพี่น้อง ยานมันกระเด็นกระดอนออกนอกหม้อ นานออกอีหลี ล้นหม้อพี่น้องเอ้ย เติมน้ำนี้จังหน่อยก่อนจ้า นี่มันสิบ่มีน้ำสดเนาะพี่น้อง แก๊สแห้งไป มีพี่น้องคอมาไว้คนหมอเบาๆ <laughs> มือนักพี่น้องเอ้ย คนเบาคือจะว่าบ่สะใจ เพิ่นเป็นห่วงยันหมอขวำเพิ่นว่า นี่จ้า เป็นตะกินบ่จ้า ผักซุกเฮาก็ปิดเตาแก๊สได้เลยเนาะพี่น้อง ซีมรสอีกจักหน่อย บ่ยุ่งยากเนาะ ง่ายๆสไตล์สนามเลยจ้า ผงนัวลงไปจ้า ขาดนัว กลิ่นหอมหอมพี่น้อง ผักเฮาสิเละพอแล้วเนาะ นี่พี่น้อง พี่น้องเบิ่งไกลๆเลย ผัก น้ำออเจาะ คลิปนี้ของโซน้ำกะ เป็นอันเรียบร้อยเนาะจ้า นัวแล้วจ้า ปิดแก๊สพี่น้อง นี่จ้า มาเด้อจ้า กินข้าวแลงนำโซน้ำ แกงอ่อมหอมๆจ้า คลิปนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะ ขอให้พี่น้องสุขูสุคนอยู่ดีมีแห้งเด้อจ้า เงินไหลนองทองไหลเข่าสุขูสุคนจ้า บาย พบกันคลิปหน้าจ้า